โอ้ แน่นอนครับแน่นอนครับเอ้ยโอ้โหหลบสิบล้อสิบโล สวัสดีทุกคนนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Roblox นะฮะวันนี้เราก็อยู่กับแมพ Thai RodZing นะครับผมนะฮะโอ้โหดีเลยนะครับผมก็วันนี้เราจะมาอยู่ใน อ่า อี พี นะครับผมเล่นรถทุกคันในคลิปนะฮะเอ่อในในแมปนะทุกคนนะพูดผิดนะ <laughs> ก็วันนี้ผมจะพาทุกคนไปออกทริปนะฮะนี่เลยเราจะใช้กันนี้นะครับผมเนนะฮะ รุ่นอะไรเอ่ย Super Cub หรือเปล่าทุกคนนะฮะเฮ้ยมีคนมาแย่งรถอีกแล้วเฮ้ย อ้าว มัน spawn รถเองไม่ได้เหรอวะ <laughs> เออ ก็เป็น Honda Super Cub นั่นเองทุกคนนะอืแต่งใส่กล่องหลังทุกคนนะฮะ แหมกล่องก็กล่องแบบว่ากล่องเก็บผ้าเลยทุกคนนะ <laughs> ไม่ใช่กล่องที่ว่าแหลกนะฮะเขาเรียกอะไรนะกล่องที่เป็นอลูมิเนียมหรือเป็นอะไรทุกคนนะฮะนี่เลยนี่ใส่กล่องแบบว่าพับผ้าเลยทุกคนนะฮะ เอา เออ <laughs> รีวิวรีวิวรถก่อนทุกคนเออไปก่อนไปก่อนเลยไปก่อนเลยนะฮะ แม่ก็มาในโทนของ สีน้ำเงินตัดขาวทุกคนนะฮะมีการตกแต่งเล็กน้อยนะทุกคนนะฮะใส่แหลกท้ายแล้ว ใส่อ่าซีรถแบบจับตรงนะฮะทุกคนนะจับเท่าไหร่เนี่ยจับสองหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะฮะ นี่เลยนะฮะ นี่มาดูด้านหน้าทุกคน มีไฟสปอตไลท์นะทุกคนนะฮะนี่ดูโอ้โห แจ่มแจ่มนะฮะ <laughs> ไฟหน้าไม่มีทุกคนนะฮะเป็นกรอบใสๆเลยนะ <laughs> อะไรกันครับเนี่ยเออนะฮะเป็นไปได้นะ โอเคเดี๋ยวลองขึ้นรถดูแล้วกันทุกคนนะอ่ะเบิ้ลดูนะ นี่ใส่ท่อแต่งลูกมาแล้วทุกคนนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราลองไป วิ่งทริปกันเลยทุกคนนะฮะ โอ้ โอ้โหดูหน้าหน้าดูหน้าซะก่อน <laughs> โอ้ยเฮ้ยใครชนวะ เฮ้ย รถยังไม่ค่อยแรงซะด้วย ตก ล่องอีกแล้วเอ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เอาใหม่เอาใหม่ทุกคนตกล่อง อ่ะเดี๋ยวเราไป เรียกรถตรงนี้ก่อนนะฮะ นี่ไปครับผม นี่ เดี๋ยวเราไปวิ่งทริปกันนะฮะ ไป เยอะ <laughs> เลี้ยวไม่ค่อยได้วะ หมอบหมอบ โอ้โหแรงใช้ได้ทุกคนสี่ สี่เกียร์ครับผมผ่านวิ่งได้สองร้อย โอ้โหสองร้อยสิบหกกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะโอ้ดูหมอบซะก่อน เอ้โอ้โหดูหน้าพี่นี่ดำความเครียดเลยนะ <laughs> เออ <laughs> ตกทาง <laughs> โอ้ยตีลังกาเลยทุกคนนะ แม่หิวหิวข้าวก็ไม่บอกทุกคนนะฮะเออโอ้โห สุดจัดนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปซื้อกับข้าวก่อนนะ สงสัยจะหิวข้าวทุกคนนะฮะมีอะไรกินบ้างเอ่ย ปลาทอดนั่นเอง <laughs> ต้องห่อไปกินทุกคนนะฮะนี่แม่ค้าอยู่ไหนฮะ แม่ค้าไม่อยู่ครับ อ่าเซ็นไว้ก่อนแล้วกันนะ <laughs> อย่าเพิ่งนั่งดีไปฮะไปต่อทุกคน แม่ซิ่งจะตกทางเลยนะเมื่อสักครู่ ผมลงมอเตอร์ไซค์นี่จะเลี้ยวยากทุกคนนะ สอง อ่า พาทีมงานเติมน้ำมันก่อน เติมน้ำมันก่อนที่เราจะไปนะ เอ้ยนี่เก้าห้าเลยเต็มถัง <laughs> จับท่านี้เลยเหรอ <laughs> แน่นอนจริงเลยนะฮะ เมาหรือเปล่าไอ้หนู <laughs> ทำไมไม่มีเกียร์ถอยวะ อ๋อ เป็นการใส่เกียร์ว่างไงแล้วก็ขาเข็นเอานะแหมไม่ ทำได้ดีฮะไม่ไม่มีเกียร์ถอยเหมือนรถยนต์นะ ต้องเป็นเกียร์เกียร์ว่างแล้วก็ เอาขาเข็นเอาทุกคนนะ โอเคไปกันต่อครับทริปนี้ยาวไกลฮะ ระยะทางรวมสองร้อยกิโลเมตรนะฮะ หมอบหมอบเอ๊ สับยกสับยก เออนะฮะ อย่าไปหนูอย่าไป อย่าไปโอ้ โหท่านี้สุดมากฮะ พี่โค้ง <laughs> วนกลับวนกลับไป แบบนี้อัปเดตมาดีแล้วทุกคนนะเพราะว่าขอบทางนี่ทำให้รถขึ้นได้นะ บางแมปนี่โอ้โหตกทางเรียบร้อยอะรถขึ้นไม่ได้นะเอ้า หมอบ ดูทรงหมอบไปก่อนสาม เอ๊สับได้ดีมากเลยนะฮะคันนี้โอ้โหลากยาวลากยาวฮะ อือ อือ เนี่ยต้องแบบว่า ควงพวงมาลัยตลอดนะเพราะว่ามันจะเอาไม่อยู่ทุกคน มันจะสายออกข้างนะ โอ้ นี่ สองร้อยสิบหกนะฮะ <laughs> นี่ว้าว นี่ซิกแซกซิกแซก โอ้ แน่นอนครับแน่นอนครับเอ้ยโอ้โหหลบสิบล้อสิบโล แม่พ่อหนุ่มหมวกทิพย์นี่แรงจริงทุกคนนะสุดยอดมากเลยนะฮะโอ้โห เออ ชอบอะชอบอะ ทริปก็เรียกทริปอะไรอะคลิปทริปเร่งด่วนทุกคนเลย ลงข้างทางก็ยังทะลุมาได้ทุกคนโอ้โห ไปฮะทะลุมงทะลุป่าไปได้หมดนะทุกคน นี่ ยูเทิร์นยูเทิร์น โอ้โห ไปครับป่าก็ทะลุได้ทุกคนนะคันนี้ นี่โอ้ เรียบร้อยทุกคนนะฮะเออ ยังไงเป็นไง แม่ ยังไหวยังไหวนะ ได้อยู่ ยังได้อยู่ทุกคน แหมยังไม่ถึงที่เลยฮะทริปนี่โหดจริงเลยนะ ลองไอ้ขึ้นขึ้นขึ้นทางก่อน ขึ้นทางให้ได้ก่อน นี่ จวด ไปฮะ ร้านก๋วยเตี๋ยวไม่แวะครับผม เพราะว่าเราอิ่มแล้วนะ นี่โอเคครับผม เบรกเบรกเบรก เข้าปั๊มที่สองนะครับผมนะเติมน้ำมันนะก่อนนะฮะ เฮ้ยโอเคครับผมนะฮะทริปนี้ก็เป็นทริปที่แวะปั๊มนะทุกคนนะ <laughs> เขาเรียกทริปอะไรอ่ะ ทริปขี่ทะลุปั๊มทุกคนเองนะฮะโอเคทุกคนเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย